สวัสดีชาวราศีธนูทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงในเรื่องของการเงินการงานความรักของชาวราศีธนู ในไทม์ไลน์ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม เรื่องราวของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ช่อง Channel จารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัว เพราะว่าเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วย ใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ปันโหรา99 นะคะ ที่คอมเมนต์ปันจะแปะลิงก์วิดีโอคำแนะนำในเรื่องของการจองคิวดูดวงเอาไว้ให้ด้วย ใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถกดลิงก์เข้าไปศึกษาอ่านเพิ่มเติมได้เลย หรือใครที่มีคำถามและข้อสงสัยในเรื่องของการดูดวง สามารถกดลิงก์เข้าไปศึกษาอ่านเพิ่มเติม เพื่อความสบายใจของทุกคนทุกท่านได้นะคะ ช่องปัดนะคะดูได้ทั้งลัคนาราศีแล้วก็เดือนเกิดค่ะ เน้นไปที่ราศีก่อนนะคะ แล้วก็ไปดูที่ลัคนาเปรียบเทียบเพิ่มเติม สิ่งดีๆเก็บไว้ สิ่งที่ไม่ดีปล่อยวางมันไป หรือว่านำไปวางแผนลดความเสี่ยง ก็สวัสดีชาวราศีธนูทุกคนทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า พลังงานไพ่ใบแรกของชาวราศีธนูเป็นพลังงานไพ่อะไร ขึ้น The Empress แบบนี้แปลว่าอะไร ความสุข ความสมบูรณ์ มีคู่มีแฟน เจอเนื้อคู่ มีลูกนะเจริญอาหารก็ได้นะอ้วนขึ้นน้ำหนักขึ้นแบบนี้ก็ได้นะความเป็น The Empress นะ เวลาขึ้นมาเนี่ยก็มักจะหมายถึงคนที่ค่อนข้างจะมีความสุขในชีวิต คนที่พร้อมจะแต่งงาน คนที่พร้อมจะมีลูกนะคะ ดูซิว่าพลังงานไพ่5ใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับ ชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูเขามีดาวพฤหัสอยู่ในเรือนชะตา ถึงไทม์ไลน์นี้ชาวราศีธนูจะมีถึงดาวพฤหัสจะมีการโยกย้ายก็ไม่ได้ส่งผลเสียกับชาวราศีธนูนะคะ ใครที่นะศีลสมาธิปัญญาเสมอกันเราก็เดินหน้าต่อไปค่ะ Happy Ending เป็นคู่เป็นแฟนแต่งงานได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่ใช่นะเราก็จบลงก็ต้องไปเริ่มต้นกับคนใหม่เลือกคนใหม่นะ อันนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักใครไม่ได้ติดตามคลิปเรื่องของการโยกย้ายของดวงดาว แนะนำว่าฟังเพิ่มเติมด้วยนะคะพลังงานไพ่เป็น Lover ค่ะ ทำไมราศีธนูเด่นเรื่องความรักแบบนี้ไพ่มาเลยนะเกี่ยวข้องกับความรักเนื้อคู่เลือกคู่นะคะ พลังงานไพ่ต่อมาค่ะนะคะเป็นไพ่ของนะคะ5กระทาค่ะก็เหมือนที่ปัดบอกเมื่อกี้ค่ะ ใครเป็นเนื้อคู่คู่ครองก็ไปต่อใครไม่ใช่ก็ต้องเลือกคนใหม่ในความสัมพันธ์นะ Energy ไพ่ค่อนข้างจะมีความชัดเจนว่าคงเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีธนูมีเรื่องเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดดเด่นขึ้นมานะก่อนเลยนะคะไม่ใช่เรื่องงาน ไม่ใช่เรื่องงานใช่ไม่ใช่เรื่องเงินนะเรื่องความรักนะคะใครไม่ใช่คู่ก็จะมีการจบลงไม่ไปต่อ นะเราอาจจะไม่เลือกเขาหรือเขาอาจจะไม่เลือกเราก็ได้ให้ดูสัญญาณ สัญญาณก็คือไลน์ไม่อ่านถามไม่ตอบหรือเป็นเรื่องของระยะทาง ถ้าเกิดว่าในไทม์ไลน์นี้ไกลกันไม่สามารถเดินทางมาหากันได้เกิดความขัดแย้งไม่ลงตัวกันอาจจะเป็นการตัดสินใจจบความสัมพันธ์ได้หรืออาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งความคิดเห็นไม่ตรงกันเกิดไลน์ไม่อ่านถามไม่ตอบนะสุดท้ายก็มีการตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอทีในความสัมพันธ์แบบนี้ได้ ในไทม์ไลน์นี้พลังงานไพ่ 5-6 ใบที่เกิดขึ้นของชาวราศีธนูโดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์งั้นใครที่อยู่ในเรื่องของรักทางไกลเจอในแอปออนไลน์หรือมีปัญหาความขัดแย้งนะเป็นไปได้ก็ต้องถ้าไกลกันก็กระชับเรื่องของความสัมพันธ์กระชับเรื่องของระยะทางแล้วก็หลีกเลี่ยงด้านความขัดแย้งเอาไว้ใครที่ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันนะขอให้โกรธง่ายถึงจะโกรธง่ายก็ขอให้หายเร็วนะคะหรือใครที่อยู่ในโมเมนต์ของการเลือกคู่ ไพ่วันนี้ก็จะชัดเจนนะยังไงก็ต้องเลือกใครเป็นคู่ใครเป็นแฟนใครเป็นตัวจริงใครเป็นเนื้อคู่ใครเป็น lover หรือ devil นะอันนี้ lover นะคะใครเป็น lover หรือ devil นะคะอันนี้เราก็ต้องมาแยกให้ได้อันนี้ก็ดูดวงตามวันเดือนปีเกิดไปแล้วกันเนาะนะคะอันนี้ไทม์ไลน์ช่วงเดือน ตุลาคมนี้ค่ะชาวราศีธนูสิ่งที่โดดเด่นในช่วง 16-31 ตุลาคมคงเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจในเรื่องของความรักคู่ครองนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะก็คือเกี่ยวข้องกับความรักคู่ครองใครเป็นคู่ใครไม่ใช่คู่ใครไม่ใช่เนื้อคู่อะไรแบบนี้นะ ไปต่อพอทีนะคะอะไรแบบนี้เนาะนะคะ พลังงานไพ่5ใบค่ะนะคะ5ใบเป็นไพ่ของ4คทาค่ะ 8คทาค่ะ ไพ่เป็นฮาโลแฟนค่ะ energy ของการเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์ในรูปแบบอนาคตแล้วก็เป็นคู่บุญคู่บารมีกัน3คทาค่ะและพลังงานไพ่เป็นไพ่ของ Lover ค่ะคือไพ่ขึ้นความรักล้วนๆเลย ความรักล้วนๆเลยนะคะถ้าเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน แปลว่าจะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนสมหวังสมความปรารถนาในเรื่องหน้าที่การงานอันนี้คือคำว่าโยกย้าย นะคะแล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาก็ได้ด้วยนะอันนี้แปลว่าโยกย้าย อันนี้แปลว่าโยกย้ายนะคะอันนี้แปลว่าต่างชาติต่างภาษา การเดินทางต่างชาติต่างภาษาโยกย้ายการตัดสินใจ อันนี้แปลว่าความมั่นคงพัฒนาก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน นะคะเป็นเรื่องของบุญวาสนาที่ควรจะได้รับอันนี้การหางานได้งานหางานแล้วมีคนสนับสนุนหางานแล้วพบความสมหวังเจอหุ้นส่วนที่ดี Energy ให้ความแบบว่าต้นร้ายปลายดีถ้าเกิดปัญหาอะไรใดๆก็ตามขอให้มีการตัดสินใจที่จะเลือกการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำคุณไปเจอความสำเร็จสมหวังก้าวหน้า แล้วก็เป็นอะไรที่แบบสมหวังดังใจด้วยนะคะ อันนี้คือเรื่องงานนะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็คือโดดเด่นอยู่แล้ว ไพ่วันนี้เป็นเรื่องของการเลือกคู่เลือกแฟน คนที่ศีลสมาธิปัญญาเสมอกัน คนที่เป็นเนื้อคู่คู่บุญคู่บารมี ใครไม่ใช่ก็ออกไป ใครใช่ก็ลงตัว wedding แต่งงานไปต่อ มีลูกมีบุตรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน ปัดอาจจะไม่ได้เห็นไพ่ที่พูดถึงความแบบเป็นประเด็นเป็นปัญหาในการเงินนะ แต่ถ้าจะเป็นข้อควรระมัดระวัง ก็คงจะแบบว่าเขาเรียกว่าอย่าขัดแย้งนะด้านการเงินกับใครที่แบบเราอาจจะให้เขา support เขาช่วยเหลือเขาอุปถัมภ์เขา แต่ตัวเขาอาจจะไม่ได้เห็นนะนะเห็นในความดีความชอบของเราอะไรแบบนี้นะ มันเหมือนคนทำคุณคนไม่ขึ้นนะไพ่จะออกแนวประมาณนี้ เวลาเรามีพลังงานของ Hierophant อยู่หรือพลังงานของ ดาวพฤหัสอยู่ค่ะ จะมีคนมาขอความช่วยเหลือมาหยิบยืมอะไรแบบนี้ ใช้คำว่ามีปัญหาหรือแปลว่า เหมือนให้เขาไปอ่ะแบบทำบุญน่ะไม่ได้คืนอะไรแบบนี้ได้นะ เขาอาจจะเริ่มแบบไลน์ไม่อ่านถามไม่ตอบแสดงว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบชดใช้เราในไทม์ไลน์นี้ แต่ก็มีแนวโน้มนะว่าเขาจะชดใช้ให้นะ อันนี้ในไพ่ไม่ได้เตือนเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะ เรื่องเดินทางไกลก็ไม่ได้มีประเด็นมีปัญหาอะไรนะ Energy ได้รับความสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดี หรือมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแต้มบุญทำงานทำให้เราเกิดความสมหวังสมความปรารถนาแล้วก็ความลงตัวนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นพลังงานไพ่ที่ดีของชาว ราศีธนูนะ อะไรที่ไม่ดีหรอ ไม่ดีในที่นี้ก็คือไม่เลือกแล้วก็ออกไป มีแค่นี้เลยนะคะ พลังงานไพ่คำแนะนำรับบทสรุปบอกว่าอะไรกับชาวราศีธนูบ้างนะคะไพ่เป็น8ดาบค่ะ ขอโทษค่ะ9ดาบค่ะ ไพ่เป็นไพ่ของ Devil ค่ะ9ดาบตก Devil ตก10ถ้วย ก็คือรักนะ แต่ก็ต้องการความสุขความสมหวังเช่นเดียวกันใช่ไหม นะคะพลังงานไพ่เป็นไพ่ของ The Strength ค่ะ แล้วก็พลังงานไพ่เป็นไพ่ของเด็กถือกระทา เอจี้แบบค่อนข้างจะชัดว่าคำแนะนำและบทสรุปคือคุณอยู่ในสถานการณ์ที่มันต้องแบบ เครียดคิดมากดราม่ากดดันเป็นประเด็นเป็นปัญหา นะแต่ว่าก็มีนัยยะมาแล้วว่าเราจะต้องมีการจบลงการเลิกลา นะหรือการที่เราจะต้องไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆคือเหมือนเราเป็นคนที่ดูออกแล้วอะว่าเขาจริงใจไหมเขาเป็น lover หรือ devil นะ <laughs> ใช่ไหมที่ปัดบอกไปอันนี้คือ lover อันนี้คือ devil นะคะถ้าเราจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเราอยากจะสมหวังกับ devil เราก็ต้องใช้ความมุมานะ พยายามค่อนข้างมากแล้วอาจจะมีความเสี่ยงหรือความเครียดความกดดันได้ด้วยแต่ถ้าเราเลือกที่จะตัด devil ออกไปแล้วอยากจะไปเริ่มต้นใหม่ energy ของการเริ่มต้นจะนำพาคุณไปเจอสิ่งที่แบบเขาเรียกว่า ตัวเราเองพยายามจะไปเจอสิ่งที่ดีเราก็จะเจอสิ่งที่ดีและความสมหวังอ่ะอันนี้ก็คือเป็นพลังงานไพ่พระอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ ใครที่แบบว่ากำลังเครียดเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานกลัวจะไม่ได้รับไปไหว้พระไปขอพร ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือค่ะนะไปเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะ ไปเจอคนใหม่ๆในความสัมพันธ์เราก็สามารถที่จะไปเริ่มต้นได้ไปเจอได้นะคะเหมือนเราต้องพยายาม เลือกให้ได้อะว่า Lover หรือ Devil อันนี้ Lover อันนี้ Devil ถ้าเราเลือก Lover ก็น่าจะลงตัวมากกว่าใช่ไหม Happy Ending ไปแต้มบุญนำพาไปแต่ถ้าเราไปเลือก Devil เราก็อาจจะแบบ สุขและทุกข์ปนๆกันไปนะคะไทม์ไลน์นี้พลังงานไพ่ที่ขึ้นมาของชาวราศีธนูน่าจะเหมาะกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจริงๆการเริ่มต้นที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานหรือได้รับการสนับสนุน นะคะอันนี้ก็ขึ้นในหน้าไพ่นะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูถ้ากำลังจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆถ้าจะมีการตัดสินใจดูเหมือนว่าเราเองจะต้องใช้เรื่องของศีลสมาธิปัญญาความถูกต้องในการคัดกรอง นะคะหรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือมันก็จะนำพาเราแหละมันเป็นสัญญาณที่นำพาแหละให้เราได้สติหรือมองทุกอย่างอย่างแตกฉานได้ว่าอันไหนถูกต้องอันไหนไม่ถูกต้องอันไหนดีอันไหนไม่ดีแบบนี้เนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูทุกคนทุกท่านค่ะใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ปัดโหรา99ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า